สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะ มาทำนะครับบราวน์นะครับยมโลกนะครับหรือว่าเป็นบราวน์ยมทูตนะครับ ก็จะเอามาปะทะ กับบราวน์อนูบิสนะครับแล้วก็จะเป็นบราวน์มายากลนะครับ คือจะเป็นแบบ1รุม2นะครับก่อนอื่นก็ดูความสามารถของบราวน์ยมโลกก่อนนะครับ ดู skill แรกนะครับ skill แรกก็จะเป็นยกเลิกอมตะนะครับเป็นการสร้างความเสียหายนะครับ 3,200% นะครับ แล้วก็เป็นการ ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับแล้วก็อัญเชิญปีศาจนะครับอันตรายมากนะครับสำหรับ skill แรกนะครับ skill ที่2นะครับเป็น barrier ในพื้นที่แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบนะครับ ถือว่าเป็น skill ที่ buff ดีนะครับแต่ว่า ไม่มี heal นะครับ ไม่มีฟื้นฟู ก็มีข้อเสียนิดหน่อยนะครับ ความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นนะครับ barrier สมบูรณ์นะครับแต่ว่า ภายใน 5 วินะครับ จะไม่สามารถโดนเจาะได้นะครับแต่ว่า มันต้องลุ้นเอานะครับเพราะว่า skill นี้ไม่ได้ออกมา 100% นะครับ ความสามารถ hyper นะครับเป็น ขัดแร่นะครับ แล้วก็ ร่าง9ดาวนะครับของผมเป็นร่างโคลนนะครับ ความสามารถคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเอามา ลองสู้ กับตัว ที่ว่าแข็งๆดูนะครับผมก็จะเอามา เจอนะครับกับ แบบนี้นะครับ จะมี ID นี่นะครับเป็น เจอแบบตัวแรกนะครับก็จะเป็นอนูบิสนะครับแล้วก็จะเจอแบบ2ตัวนะครับ ตอนแรกก็สู้กันนะครับว่า เวลา1-1นะครับมันชนะนะครับก็จะให้ดูก่อนนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ คือ 1-1 มันชนะนะครับเพราะว่ามัน damage มันเยอะนะครับ นี่ครับแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับสู้ได้นะครับ แค่แป๊บเดียวนะครับคือสามารถ อัดอนุบิสได้นะครับ คืออัดหน้าป้อมนะครับมันใช้เวลาไปหน่อยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวจะลอง ปะทะกับมายากลดูนะครับ แล้วก็จะทำปะทะ2ตัวนะครับ คราวนี้ก็เป็น ฝั่งของมายากลนะครับ อาจจะสู้ลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่าแป๊บเดียวนะครับร่างอัญเชิญมันก็ สามารถนะครับหยุดมายากลได้นะครับนี่ครับ แค่แป๊บเดียวนะครับจี้หน้าป้อมได้นะครับ คือตัวมัน ไม่มีฮิวนะครับแต่ว่าตัวมันแข็งแกร่งมากนะครับ สามารถเอาชนะทางอนูบิสแล้วก็มายากลได้นะครับ น่าจะรอนานหน่อยน่าจะมายากล ไม่น่าต้านไหวนะครับ มาทีนี้นะครับจะเอาเป็นแบบ1 รุม 2นะครับ ไม่รู้ว่าจะ ไหวไหม ต้องดูกันนะครับว่านี่ครับ เกียร์มายากลแล้วก็อนูบิสนะครับ ก็ไม่ได้ต่างมากนะครับแต่ว่าค่าหลบต้านมันจะดีนะครับ คือต้านได้นะครับต้านร้อย เกินร้อยไปนะครับ ครับ ลองดูนะครับ1 1จะ1 รุม 2นะครับ1 1มันชนะหมดนะครับต้องเป็น1 รุม 2ดูนะครับ อย่าลืมนะครับ เราใช้ skill ได้ ก็ตัวเราติดตัวหนืดหน่อยนะครับแต่ว่า ศัตรูก็สู้เราลำบากนะครับนี่ครับ1 รุม 2น่าจะพอไหวนะครับ พอดวลกันได้นะครับ แต่ว่าเราเริ่มตัวเราหนืดนะครับ ก็สูสีนะครับแต่ว่า ตัวเขานะครับ ต่างกันนิดหน่อยก็คือมันจะ มีฮิวแล้วเขาจะอึดกว่านิดหน่อยนะครับสำหรับ ทางมายากลแล้วก็อนูบิสนะครับ ถ้า 1-1 นะครับยังไงเราก็ชนะสบายนะครับ แต่ว่า 2-1 ก็ เราจะปล่อยตัวช้าหน่อยนะครับถ้ามันแม็กแล้วก็ผม ทำนี่นะครับคือระยะปล่อยตัวนะครับ 5.6 วิ ของผมไม่มีของนะครับสำหรับปล่อยตัวนะครับ ต้องเอามาใช้กับตัวนี้นะครับเป็นการเพิ่มเลือดไปหน่อย ถ้าว่าผมมีเกียร์ปล่อยตัวนะครับน่าจะเอาชนะได้นะครับ เพราะว่าความสามารถต่างๆนะครับของ ยมทูตนะ มันสามารถสกัด2ตัวนั้นได้นะครับคือถ้า ทำแม็กได้น่าจะเอาชนะได้นะครับเดี๋ยวผมทำแม็กก่อนนะครับแล้วก็จะเอามา จัดการกับ2ตัวนั้นดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะรีวิวนะครับสำหรับบราวน์ยมโลกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ